เช้าวันเสาร์นะคะ ตื่นมาก็ไป ออกไปวิ่ง เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆเมืองระหว่างวิ่ง นอกจากผู้ชายแล้ว บรรยากาศของเมืองอิงกอยสเตดเรา มันจะสวยขนาดไหนเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งฝั่งนู้น เป็นป่า เป็นถนนใช่ไหมรอบๆเมือง แล้วแบบคนก็ชอบมาวิ่งกันตอนเช้าเนี่ยเพราะมันเป็นป่ารอบเมืองแล้วก็อากาศใน อารมณ์ทางวิ่งอ่ะมันค่อนข้างดี ถนนก็โอเคนะแบบใครที่บางคนมีลูกเนี้ยก็เอา จกจักรยานอะพ่วง ที่นั่งเด็กแล้วก็ บางทีขี่จักรยานบางคนก็วิ่งจูง เหล่าแก๊งเป็ดแก๊งห่าน เยอะมาก นึกถึง MK เลย เป็ดน้ำแดง เอาเราไม่กวนพวกนางดีกว่า ไปวิ่งต่อ โอ้ยแห้งแล้ว จริงๆก็แอบสงสัยตัวเองนะ ว่าทำไมตอนเรียนอะ ถึงแบบพูดหน้าห้อง present งานอะไรอย่างเงี้ยมัน fluent จัง แล้วพอมาทำหน้ากล้องอะมาพูดหน้ากล้องอะ อีกอารมณ์หนึ่งเลยอะ พูดแบบ โอ๊ยบางทีแบบอยากหยิกตัวเองมาก เนี่ยเวลาผู้ชายขี่รถผ่านต้องหน้านี้นะ ตอนเล่นอยู่โรงเรียนกีฬาใช่ไหม ชอบแอบแบบ ไม่ยืดอะ หลังเลิกเรียนไปยิมปุ๊บใช่ไหมฉันก็ ลงสนามเลยจะยืดปุ๊บ ไม่ได้ใส่ใจมากว่าการยืดการอะไรมันสำคัญแค่ไหน พอแก่ตัวมาอายุ20อัพ ไปเล่นกีฬาแล้วไม่ยืด โอ้โห กลับห้องนะเหมือนโดนทุบอะ เหมือนโดนคนรุมทำร้าย ปวดแขนปวดขาไปหมด
ยอมรับแบบตรงๆเลย จริงๆตอนถ่ายวิดีโอเสร็จเนี่ย เพิ่งนึกได้ว่าลืมทำตอนจบ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ และหวังว่าทุกคนจะติดตามเราต่อไป แล้วเจอกัน EP หน้านะ ขอบคุณนะ